ส่องอันดับโลก ทีมชาติไทย หลังชนะไต้หวันแบบไปกลับคัดเอเชียนคัพ 2027 ทีมชาติไทยที่เดินหน้าเก็บชัยได้ 2 เกมติดต่อกันเหนือคู่แข่งอย่างไต้หวันทั้งเกมเหย้าเยือนในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกลุ่มดี โดยจากผลงานของทัพช้างศึกที่เปิดบ้านเอาชนะ 2-0 และการบุกถล่มคู่แข่งถึงถิ่น 6-1 ทำให้เก็บ 6 คะแนนเต็มรั้งอันดับ 2 ของกลุ่มดีด้วยการมี 9 คะแนนเท่ากับเติร์กเมนิสถานอันดับ 1 แต่ผลการแข่งขันที่เจอกันเป็นรอง อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากผลการแข่งขันดังกล่าวทีมชาติไทยยังสามารถเก็บคะแนนสะสมโลกของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ ฟีฟ่า เพิ่มได้อีกบวก 13.17 คะแนนจาก 2 เกม ทำให้ทัพช้างศึกขยับจากอันดับ 101 ขึ้นไปอยู่ที่ 95 ของโลกด้วยการมี 1,235.37 คะแนนยึดเบอร์ 1 อาเซียนนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 และอันดับ 15 ของเอเชียรวมถึงยังถือเป็นอันดับที่ดีที่สุดในรอบ 17 ปีอย่างไม่เป็นทางการ รอประกาศทางการเดือนตุลาคม สำหรับนัดต่อไปทีมชาติไทยมีโปรแกรมในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกด้วยการบุกไปเยือนศรีลังกาในวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายนนี้